ในอดีต พื้นที่ตำบลคลองนิยมยาตราเป็นป่าหญ้าคาและหนองน้ำ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราโชบาย ขยายพื้นที่ทำการเกษตรให้ประชาชนของพระองค์ และมีแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการทำการเกษตร และมีเส้นทางสัญจรไปยังภาคตะวันออกง่ายขึ้น โดยมีการขุดคลองระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำบางปะกง ผ่านพื้นที่ทางด้านตะวันออก คือทางเขตลาดกระบัง ไปยังจังหวัดฉะเชิงเทรา ชื่อว่าคลองประเวศบุรีรมย์ และได้มีการขุดคลองย่อยตามลำดับ คลองประเวศบุรีรมย์ เพื่อเชื่อมต่อกับคลองสำโรงอีกหลายคลอง เช่น คลองพระองค์เจ้าชัยานุชิต คลองพระยานาคราช คลองพระยาสมุทร หรือเรียกอีกอย่างว่าคลองนิยมยาตรา เป็นต้น คลองพระยาสมุทรนี้ แม่กองเป็นผู้ออกคำสั่งขุด คือท่านพระยาสมุทรบุรีรักษ์ สืบต้นสกุลสมุทรสิน เจ้าเมืองสมุทรปราการและฉะเชิงเทรา เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า และท่านได้ชักชวนให้ประชาชนที่ต้องการหาที่การเกษตรแหล่งใหม่ ที่มีท่าอุดมสมบูรณ์เข้ามาตั้งหลักปักฐานและกลุ่มคนที่ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยคือ กลุ่มคนจากบ้านบางพระ อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา และคนมอญจากบ้านบางเฮีย บางเพรียง คลองด่าน อำเภอบางบ่อ กำนันคนแรกของตำบลนี้คือ ท่านขุนนิยมยาตรา กำนันอิ่ม โสมาภา ต้นสกุลโสมาภา นามสกุลพระราชทานจากรัชกาลที่หก โดยที่ผู้ได้รับพระราชทานคือ บุตรชายท่านขุนนิยมยาตรา คือท่านขุนแถลงโภค สายหยุดโสมาภา แพทย์หลวงเสือป่า อาชีพที่กลุ่มคนเข้ามาอาศัยทำมาหากินคือ การทำนา และต่อมาได้เปลี่ยนไปเป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำ คือปลาดุกด้าน ปลากระพง กุ้งกุลาดำ กุ้งแม่น้ำ แหล่งท่องเที่ยวและการบริการ วัดนิยมยาตรา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่สาม บ้านวัดนิยมยาตรา ตำบลคลองนิยมยาตรา อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ พิพิธภัณฑ์ไทยวดี ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่สาม บ้านวัดนิยมยาตรา ตำบลคลองนิยมยาตรา อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ทองสร้อย โคกหนองนาโมเดล ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สาม บ้านวัดนิยมยาตรา ตำบลคลองนิยมยาตรา อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ